สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 4 เมษายน2 4 พฤษภาทุกคนขอโทษขออภัย 2568 นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านแยกแต่ละนอยแต่ละรอบ ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรให้สังเกตนอยก่อนนะคะทุกคนสังเกตนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดก่อนว่ามาในแนวทางรูปแบบไหน เรามาดูวันนี้ก่อนนะคะ วันที่ 3 ก่อน ค่อยไปต่อนะคะ ทุกคนค่อยไปต่อวันที่ 4 นะคะ วันที่ 3 วันนี้ก็ไม่ค่อยเข้านะคะ ทุกคนขาก็เข้าปะปายเนาะพี่น้องเข้ายากนะคะ ทุกคนวันนี้จับแนวทางยากนะคะ ทุกคนเด่นเฉพาะกิจจะให้ 2 และ 1 มา 4 1 0 7 3 เด่นมา 1 นะคะ ทุกคนมัดรวมมา 0 เลขเด่นประจำวันมา 7 1001 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนเป็นเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะ ทุกคน 10บอแมนพี่น้อง ไม่ใช่เนาะค่ะทุกคนเพราะมัน 7 กับ 2 จะพูดผิดขอโทษขออภัยเนาะค่ะหน่วยกาชาดให้ 4 และ 3 มา 3 7 9 1 8 หลุดนะคะ ทุกคนคู่ด้านบนมา 7 9 9 7 นะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 7 มัดรวมหลุดทุกคนวันนี้มัดรวมไม่ไหลนะคะ ทุกคนไหลแต่เลข 0 2 2 หน่วยเท่านั้นนะคะ หน่วยพิเศษใจให้ 4 และ 3 มา 9 2 5 5 3 เด่นมา 3 เข้าคู่ตัวเจาะทุกคน 5 3 3 5 แล้วก็มาอีก 1 คู่ 5 2 2 5 เนาะค่ะหน่วยปกติให้ 1 และ 0 มา 5 9 9 5 7 ทุกคน เด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 7 นะคะ ทุกคนคะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลวันนี้มาจริงๆนะคะ ทุกคนแต่ไม่เบิ้ลในตัวนะคะ ทุกคนไม่เบิ้ลด้านบนมา 5 9 9 5 7 พี่น้อง นอย VIP นอยสุดท้ายจะให้ 1 และ 0 มา 5 3 1 3 0 ทุกคนมาถึง 1 และ 0 นอยสุดท้ายเนาะค่ะ ทุกคนคะถ้าหลุดมาแบบนี้ใจก็ไม่อยากให้ทุกคนตามนะคะ ทุกคนนอยสุดท้ายมีโอกาสเข้าน้อยมากที่จะเข้านะพี่น้องโอกาสหลุดมันหลายกว่าเนาะค่ะทุกคนก็ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีนะคะแอดมินFC ทุกคนก็สังเกตเอาพี่น้องว่าในแนวทางวันนี้นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดนอยพิเศษเริ่มมาหรือไม่ถ้าสมมติไม่มาท่านก็หยุดนะคะ ทุกคนวันต่อมาค่อยมาตามใหม่นะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรใจบางให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับฮานอยเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใจก็ผลวันที่ 3 มา 4 ตัวบนนอยปกติ 7599 นอยพิเศษ 6925 นอย VIP 4531 เอามาบวกกันพี่น้อง7บวก5บวก9บวก9บวก6บวก9บวก2บวก5บวก4บวก5บวก3บวก1ได้65นะคะ65นะคะทุกคนลบ1เหลือ64บวก1ได้66จะจับ2ตัวบนล่างเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว641ถึง649 651ถึง659 661ถึง669เดี๋ยวใจดูก่อนนะคะทุกคนว่าเมื่อวานนี้3ตัวเข้าไหม3ตัวหลุดหมดทุกหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเมื่อวานนี้บอกเขาจากน้อยนะคะทุกคน มาดูตัวท้ายที่จะหา2ตัวบนล่างแต่ว่าคู่ด้านบน2ตัวบนล่างท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันนะคะทุกท่านมาดูค่ะ4 5 6ตัวท้าย41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59จะเขียนผิดด้วยพี่น้องแก้ให้แล้วนะคะ51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะทุกคนถ้าจะเขียนใหม่ก็เสียดายกระดาษเนาะพี่น้อง กระดาษมันแพงๆนะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคน41ถึง49ใจมัก41 42 43 48 49นะคะ51ถึง59 51 54 58นะคะ61ถึง69 61 62 63 69นะคะทุกคน68ก็แล้วแต่ความมักพี่น้องมือนี้6ทำไมถึงยาวเหยียดนะคะทุกคน6วันนี้เป็นเลขเด่นประจำวันทุกคนดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะอย่าเอาทุกคู่นะคะทุกคนขา เด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่4และ3นะคะทุกคน หน่วยกาชาด8และ7พิเศษ5และ4ปกติ2และ1นะคะ VIP 8และ7ทุกคนวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลหน่วยกาชาดกับหน่วย VIP ทั้งวันแล้วค่ะทุกคนที่มีความเป็นไปได้นะคะทุกคนค่ะ เบิ้ลวันนี้เบิ้ลในตัว8877เบิ้ลด้านบนเป็น445566ทุกคนแต่ว่า เบิ้ลประจำวันจะแตกต่างเพื่อนออกไปนะคะทุกคนก็แล้วแต่พี่น้องมักด้วยค่ะขนาดเมื่อวานนี้ไม่มาเบิ้ลประจำวันไม่มาเบิ้ลในตัว มาเบิ้ลเก่าๆคนพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิมาทุกคนเราไม่สามารถทราบได้ทุกคนค่ะว่าเพิ่นสิเข้าตัวใดเพิ่นสิมาตัวใดแม้พี่น้อง เราก็เป็นได้แค่ผู้วางแนวทางนะคะทุกคนมาดูตัวเจาะนะคะหน่วยเฉพาะกิจ4และ3ตัวเจาะ4 3 5 3 6 3 4 4 5 4 6 4หน่วยกาชาดกับหน่วย VIP เหมือนกัน8และ7 4 7 5 7 6 7 4 8 5 8 6 8นะคะ หน่วยพิเศษ5และ4 4 4 5 4 6 4 4 5 5 5 6 5หน่วยปกติ2และ1 5 5 4 1 5 1 6 1 4 2 5 2 6 2นะคะทุกคนประมาณนี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคน ถ้าท่านชอบ นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่อย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรให้ท่านสังเกตก่อนอย่างที่ใจว่านะคะ มัดรวมวันนี้อยู่ที่เลข 5 และเลข 1 คู่มัดรวมมีทั้งหมด 6 คู่ต่อวันมี 41 51 61 นะคะ แล้วก็ 45 55 65 ขอให้ FC โชคดี แต่ ถ้าใครไม่ชอบให้ทำแบบนี้นะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจ4และ 3 มัดรวม1และ5 4 3 3 4 4 1 1 4 4 5 5 4 3 4 4 3 3 1 1 3 3 5 5 3 แบบนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อยแต่นะคะทุกคนก่อนที่ท่านจะจับคู่เด่นแยกใส่มัดรวมหรือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ให้ท่านสังเกตก่อนว่านอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษ เพิ่นมาในแนวทางคู่ด้านบน หรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมัดรวมทุกคนค่อยไหลต่อนะคะ ทุกคนค่ะก็ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินทุกคนสังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อปัจจัยเป็นของพี่น้องเอง ใจเป็นแค่ ผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทุกคนมีมือเข่ากับมีมือหลุดพี่น้องบ่ได้เข่าทุกมือนะคะ ทุกคนแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือนะคะ ทุกคนจับแนวทางให้เป็นถ้าสมมุติเริ่มหลุดห้ามต่อนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ ทุกท่าน เลข1กับเลข6 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้สังเกตก่อนอย่างที่ใจว่าเพิ่นไหลบ่พี่น้อง ทุกคนทีนี้มีสติในการรับชมนะคะ ใจจะพา FC มาสังเกตแนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนค่ะตั้งใจฟังพี่น้องผลลัพธ์จะเป็นของพี่น้องเองนะคะ ทุกคน นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวง สูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน ถ้าท่านตามเด่นแยกนะคะ ตัวเด่นเข้านะคะ ทุกคน ถือว่าท่านดวงดีเนาะพี่น้อง หรือตามมัดรวม หรือตามคู่ด้านบน ถ้าเข้าไหลต่อได้ยาวๆนะคะ ทุกคนแต่นะคะทุกคนคะถ้าสมมุติว่าตัวเด่น3นอยนี้นะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษไม่เข้าเลย ทุกคนมาดูนะคะว่า1กับ5มาหรือไม่1กับ6เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่คู่ด้านบนมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นพี่น้อง เด่นแยกไหลไหลต่อได้ยาวๆมัดรวมไหลไหลต่อได้ยาวๆนะคะ เลขเด่นประจำวันไหลก็ไหลมาได้เรื่อยๆทุกคน แต่ถ้า3นอยนี้ นอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่เข้าเลยนะคะ เลขเด่นประจำวันก็ไม่เข้ามัดรวมก็ไม่เข้า FC ขานอยปกติกับนอย VIP ใจไม่อยากให้ FC ตามถามว่าทำไม โอกาสเข้ามันมีนะคะทุกคนแต่ว่าโอกาสที่จะหลุดมันมากกว่านะคะทุกคนอย่างเมื่อวาน3นอยนี้เข้าเนาะค่ะทุกคน2เนาะนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษเข้า นอยปกติหลุดนะคะทุกคนนอย VIP เข้าทั้ง2ตัวก็มีนะคะทุกคนกะแต่ว่ามันน้อยนะคะทุกคนโอกาสไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำถ้าสมมติว่ามันหลุดมาแบบนี้แล้วมันเข้ายากนะคะทุกคนคะก็ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีพี่น้องก็สังเกตเอานะคะ ปัจจัยเป็นของพี่น้องเองใจเป็นแค่ผู้วางแนวทางให้เนาะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเนาะจ้า ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 วันอาทิตย์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ